สวัสดีค่ะ พบกับนงนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะเมื่อนี้ก็มาตามหวยปูสี่ศูนย์นะคะเนาะ จะมาตามโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขวงในปูสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ เขามาตลอดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้ก็สิมาตามให้ท่านผู้ชมนะคะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแนเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็จะไปหาปูนำกันเลยว่างวดนี้จะได้ตัวใดนะคะเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ
งวดแรกกันมา เขาจะจับคู่ให้กันมางวดแรก งวดแรกจับคู่ให้ งวดสองเขาให้วิ่งซื้อ
วิ่งซื่อ
อืม
วิ่งวิ่งวิ่งเขาจับคู่ให้
วิ่งวิ่งอันนี้
เขาคู่สี่
เขา
นี่ มันมาวิ่งแค่นั้นแหละ
ๆนอกนั้นวิ่งมา
งวดนี้จับคู่สี่งวดที่สิบเอ็ด
จะ
มันออก เจ็ดหนึ่ง ตัวมันออกหนึ่งเจ็ด งวดนี้เขาจับคู่สี่เห็นมา
เออ จ้ะ
มันเก้าสองมันออกสองเก้า
อืม
งวดนี้จับคู่นี่ออกตัวตรงอยู่
ออก
จ้ะ
งวดที่แล้วจับคู่สามคู่เน้นๆ
ตรงเลย
จ้ะ
เขา
มันออกหกเก้าเขากลับพร้อม
เก้า อืม
งวดนี้งวดที่สิบห้าของปีหกสี่
งวดที่สิบห้า
เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนี่บ่ปู่
แมนยังไม่หลุดออกเอาตัวกลับความล่างอย่างเดียว
อุ้
ล่างอย่างเดียว
ย
ล่าง
อันนี้จับคู่ให้บ่
แมน
โอ้
เอา
ละเลขเก้าเจ็ดมาหลายหลายเนาะ
อ้อ
มาหลายหลายสำนัก
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่นแม่น
เนาะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ถ้าให้ฟันท่องในศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ส้นกันหลายงวดกันไหม อืม
ศูนย์เจ็ดบ่ปู่
อืมกันเอากันเอาลักซิปไปใส่
ปาด
นี่เห็นไหม
เขาให้มาแค่สองคู่นี่บ่เจ้าค่ะ
สองคู่
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
สองคู่ นี่กันถ้าเอาลักซิปไปใส่มีแต่ศูนย์มันมาเก้าไม่มีมา
จ้ะ อ๋อหลักสิบของปู่สูตรน่ะบ่
หลัก
อืม
สูตรหลักสิบ
หลักสิบ
สุ
มี
มัน
รักสิบ
สอง
สาม
สองสามศูนย์
สองสาม
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ห้า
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 มันนี่เฮามาตัดออกมันก็ดีเดี๋ยวแต่ศูนย์เจ็ด
เหลือแต่ศูนย์เจ็ดเนาะ
เจ็ดศูนย์กับโบแมนแต่ว่าเฮาซื้อเลยสอง สองสองคูณนี่ล่ะ
อืม
บ่ต้องกลับนำบ่ปู่
รับความ
กลับพร้อม
มันออกตัวกลับเนี่ย
อ๋อมันอ๋อมันมีออกตัวกลับอยู่
งวด
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
ยังมาได้หลุด ยังไม่หลุด
จ้ะ
ถ้าเราเอาสูตรนี้ไปไปไปเอาออกมันก็มันก็มีให้เราได้ มัน มันเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด
จ้ะ
ล่างอย่างเดียวนี่สามตัวมาตัวหก หกเก้าศูนย์มาตัว งวดงวดที่แล้วมันก็หกแปดเก้า เห็นไหม หก โอ้ยห้าแปดเก้ามันก็ออก หกเก้า
แม่นค่ะออก
อืม
แม่นปะ
หกเก้า ออกหนึ่งหก
อืมห้าแปดเก้าออกหก
เข่าบัดทั้งบนทั้งล่าง
มันเขามาเศร้าหกงวด
อืม
เอ็ด มันเขาดีอยู่ดอกสามตัวมาตัวล่างมันก็สิมีแต่ เก้ากับศูนย์กับเขากันอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
จ้ะ
มันว่า ปกติกันห่อแค่สองตัวนี่ก็เขาคุ้งวัดคุ้งวัดเองไม่งวดเดียวนี่มันมาตัวที่สาม ห่อสองตัว งวดที่แรกทั้งสิ้น มันก็สองกับห้ามันออกห้าสามอย่างนี้สองกับห้า มันออกเก้าสองแปดกับหนึ่งมันออกแปดแปดเก้ากับสองมันออกเก้าแปด ห้ากับแปดมันออกห้าเจ็ดเก้ากับสองมันออกห้าเก้า สามกับหกมันออกสามแปดศูนย์กับสามมันออกสี่ศูนย์ หนึ่งกับสี่มันออกสี่หก ห้ากับแปดมันออกแปดสี่ศูนย์กับสามมันออกเจ็ดศูนย์เก้ากับสองมันออกหนึ่งเก้า
อืม
เห็นไหม
ฟังเนียน
ต้องปีกาย
สามโตมาโตบ่คะปู่
แมนสามตัวมาตัว แต่ว่าเขาเอาแต่สองตัวหนามนี่ซื่อนี่มันก็ มันก็เข้ามาเศร้าหกหมวดไปได้
จ้ะ
อืม
อันนี้ไล่สสถิติเตี้ยปู่
งวดนี้ไหนมันออกตัวที่สาม แมนสถิติมัน
สถิติย้อนหลังนะคะ
แปดกับหนึ่งมันออกหนึ่งแปดเนี่ยเจ็ดกับศูนย์ มันออก หนึ่งแปดเอาเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ด
เก้ากับเจ็ด
เก้าเจ็ด เก้ากับสองมันออกสามเก้า สามกับหกมันออกเจ็ดสามแปดกับหนึ่งมันออกหนึ่งเก้า
อืม อืม
เจ็ดกับศูนย์มันออกศูนย์ห้า
เป็นหลักมันเนาะปู่เราหามาประกบ
แม่น มีสูตร
หาประกบเอา
มีสูตรของมัน
จ้ะงวดนี้เด้มีบ่ปู่อันนี้
งวดที่แล้วมันห้ากับแปดมันเด่นนั่นหมดนะ
จ้ะ
มันมาออกเก่าที
บ่เก้าติปู่
ออกหกเก่างวดนี้มีสามคู่
หกเก้าศูนย์
หกกับเก้ามาตัวสิก็ได้ หกเก้าศูนย์
อืม
อืม มันมาน้ำกันได้เป็นว่าปูเนี่ย หกเก้าศูนย์เนี่ย
ก็ได้
หรือว่าต้องไปเอาประกบกันเอา
หาประกบ
เอาไปยิ่งกว่าก็คือ
เป็นหลัก
ไปยิ่งเอา
เอามาเทียบได้แต่นั้นมันยังวัดก็ตัวคือเรา
อืม
ย่างเบิดแล้วเก้ามาเนาะ
อืม งวดที่สิบห้านะอัน
ศูนย์ก็มา
แม่น
เก้ากับเจ็ดศูนย์เจ็ดเป็นเลขวงในปูสี่ศูนย์นะคะ วิ่งหกสี่เอา ท่านผู้ชมไปหาซื้อไว้เด้อ
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดโค้งสุดท้าย
ฟันเถอะ
อยู่ทางพี่เอาคักแล้วติ
อืม
ก็จะก็จะเอาก็จะซื้อตัวนี้เรียกว่าไงแตกเงาเงาเต็มที่
พระเจ้า
เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดมาปู
ลอตเตอรี่บ่มีขาย
ฮ่าฮ่าลอตเตอรี่ก็เอาแล้วบ่
เกลี้ยงแผง เกลี้ยงแผงแล้ว
เอาอยู่นี่บ่ปู
เขาบ่มีขายแล้ว
อืม
อืมแตัวาเล็กปูให้แค่สองตัวนึงนะ
จ้ะ
อันอันตัวนี้ล่างอย่างเดียวนี่มันเป็นงวดที่สิบเก้า มันมันคือบ่เข้ากันบ่
อืม
อืมแต่มันก็มีสองเจ็ดด้วยล่ะของปู
อันที่เขาปล่อยลงไป
อืม
ก็จะไปเสี่ยงเบิ่งกันบ่ฝันบ่หยัง
สองเจ็ด มีแต่ลาก็ปูเอาไปสิว่าออกบนบ่เด้อ
อืม
แต่ว่าก็รุ่นแค่สองตัวกันนี่ตัวนี้ก็มีรุ่นกันตัวนี้มันก็มีแต่สามแปดเท่านั้นเนาะตัดเบิดไปซื่อ
เนี่ยปูมากเลย
มาหาแปดเด้อ
อืม
นั่นแหละ
เข้ากันนะ
อืม
แต่ว่าเลขบนสิบหกตัวตัวตัวเพชรเป็นลงไปเมื่อคนมึงหลายว่าซั่น
อืม
เขาอยากโทรมาถามมันแนว คือมีอยู่สองสุดปูว่าซั่นมันโมเมนต์สองสุด
อันนี้คือเลขล่างเลขเลขล่างโค้งสุดท้ายเนาะ
อัน นั่นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายแล้วอืมเอา
พี่พี่เฮาอันพี่ อันพี่เด็ด
อืม
ตัวพี่
กว่า
อันนี้เด็ดกว่านี่
เด็ดตัว
อืม
มาใหม่ๆสดๆร้อนๆบ่ค่ะปู่นี่
ไม่ต้องไปซื้อหลายตัวเลยซื้อแค่สองตัวเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม เลขวงในปูนะคะ
จ้ะ
เก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดแค่นี้ล่ะค่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลายโค้งสุดท้าย
ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอย่างหลายโค้งสุดท้าย
บ่ บ่บ่บ่คิดยังหลาย
จ้ะ
นี่ล่ะสถิติที่ ได้ได้มามาละตั้งแต่งวดแรกของ
จ้ะ
วันที่สิบเจ็ดมกรา
จ้ะ
สิบเจ็ดมกราจับปูเหือ
อืม
หนึ่งห้าสองห้า
อืม เพิ่นอันนี้บ่คะปู่เพิ่นโทรมาย้อนหลังบ่
มันออกหนึ่งห้า นะ ของปี แมน
หรือว่าปู่ไล่เอา
อ๋อเขามาจังสี่เขาก็เขียนจังสี่เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อเขา
อืม
เรื่อยมาร่วมให้เบิ่ง
มาให้ปู่ได้มาเนาะ
แมนมาร่วมให้เบิ่ง
เด็กวงในแล้ว
จ้ะ
ซึ่งเขาจับคูนบ่ใครถือเขาจับเอา
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
เออวิ่งมัน
เจ็ดอีกแล้วบ่
ย่ำเขา เขาขั้นเขียวเนี่ยเขาก็จับมันสิ จับมาสิ
เอาแต่หนึ่งกับเจ็ดมาอยู่เบิดปี
สังเกตว่ามันยังเขาเขาจับคู่ให้หมดล่ะ
<laughs> จ้ะ
จับคู่ให้สองคู่ตัวเขาเอาตัวกลับพร้อมเด้ นี่เขาก็
แม่น
อืม
มาวิ่งเจ็ดตัวเดียววิ่งสามตัวเดียว วิ่งเจ็ดมันออกเก้าเจ็ด
อืม
วิ่งสามมันออกสามเก้าวิ่งเจ็ดมันออกเจ็ดสาม วิ่งหนึ่งมันออกหนึ่งเก้าจับคู่ ก็จะมีบัตรจับคู่
อืม
ศูนย์
อืม
จ้ะ
ห้าหนึ่งห้า ออก ศูนย์ห้า เขาก็วิ่งห้าออกห้าหกวิ่งหนึ่งออกหนึ่งเก้า
แม่น บางเทื่อก็ให้วิ่งแม่นบ่ปู่บางเทื่อก็ให้คู่มา
งั้นเขาให้เขาจับเอา
อื
<coughs> เขาจะปล่อยแบบนี้
ม
บางเทื่อก็ให้เป็นคู่มาแม่นบ่ปู่
นี่เราจะวิธีที่เขาปล่อยออกมา
จ้ะบัดงวดนี้ให้สองคู่
มัน
งวดสิบหกสิงหานี่ล่ะเนาะ
เขาวิ่งแล้วแต่เขาขอให้เขาจับคู่ก็จับสี่
คอยเขาจับคู่
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
อ๋อ
มันเป็นออกหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
อืม
เขาเขาก็จับเอา
เขาก็กลับเอาพร้อม
จับคู่งวดงวดสองเก้าเขาจับคู่เก้าสองเก้าสาม ศูนย์สาม
จ้ะ
ออกสองเก้า
งาน คันมันวิ่งสองตัวเขาจะจับคู่ให้โดด
อืมค่ะ
อันนี้มันวิ่ง มันวิ่งศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าเขาเอาเจ็ดมาใส่ จริงนะโอ้หนึ่งกับสองจริงนะอันนี้เขาจะวิ่งสองกับสามคือเขาเลยเก่ามาใส่ให้
จ้ะ อืม
มาหอดตัวที่งวดที่สิบห้าคือฟันธงเลยนะปูเนาะสองตัวไม่ต้องคิดหลายเนาะ
งวดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดศูนย์เนี่ย
อืม จ้ะ
ไม่ต้องคิดมากเลย
งวดที่แล้วนี่แปดห้าเก้าห้าเก้าหก
อืม
เท่ากับกลับเอา
จ้ะ
จ้ะ
ถ้าจับปูแบบนั้น
นี่ละงวดนี้เอาคักๆเลยเนาะปู่
แมน
เอาคักๆเลยนี่ บ่หลุดเนาะปู่เขามาตลอด
โอ้ เข้าทุกงวดปีหกสี่
เออเก้าเจ็ด
ยังไม่หลุดล่างอย่างเดียวเด้ว่า ล่างอย่างเดียวกลับตัวด้วยมันหน่อยๆคูณหรอก
จ้ะ เอ้ามันบ่ออกบนมันบ่ปู่มีแต่ล่างเบิดเลยแม่นบ่
เอาไปล่าง
เอาค่ะ
เดี๋ยวบนมืออื่น ว่าจะวางไหน
ค่ะนี่แหละเนาะค่ะท่านผู้ชมล่างอย่างเดียวกลับตัวด้วย เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ เนาะฝากไว้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด กลับตัวด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกน้ำในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ค่ะไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บาย